คลิปนี้จะพาไปเก็บเก๊กฮวยครับ ปลูกเก๊กฮวยทิ้งไว้นะครับ ช่วงแรกก็ดูแลคอยรดน้ำ พอมันโตก็ยังไม่เห็นมันออกดอกสักที จนลุงที่เขามาตัดหญ้าไปเลี้ยงวัวเนี่ย เขาคงนึกว่าเป็นวัชพืชนะฮะ เลยตัดซะเหี้ยนเลยฮะ ดีที่มันไม่ตายนะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่ จนเราลืมไปแล้วว่าปลูกเก๊กฮวยไว้นะครับ มาเจออีกทีออกดอกเต็มเลยฮะ แต่ว่าหญ้าขึ้นแซมเต็มเลย 2 อาทิตย์ก่อนแม่มาเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ นี่เรามาเก็บรอบ 2 ยังเห็นมีดอกตูมอีกหลายดอกครับ น่าจะเก็บได้อีกรอบนะครับ รอให้ดอกมันบานเต็มที่ก่อนนะครับ ดอกเก๊กฮวยมีสรรพคุณหลายอย่างครับ ตามหลักแพทย์แผนจีนเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกายนะครับ ส่วนงานวิจัยสมัยใหม่ก็พบว่าในเก๊กฮวยมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะครับ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะครับ
เนี่ย ดอกตูมทั้งนั้นเลย
นี่ได้มาเยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดดก่อนนะครับแต่เอ้ยลืมล้างน้ำก่อนอ่ะ
ไปน่าจะพอ
คงไม่เป็นไรมั้งฮะ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย